ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ตอบข้อไหนดี ไม่ถูกต้องนะลูก ข้อกอไก่ ความยาวของขนกระต่ายเป็นลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือขอไข่ การมีลักยิ้มและการห่อลิ้นได้ ไม่ใช่ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศทำให้สัตว์ตัวใหม่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับสัตว์ตัวเดิม หรือจะเป็นงองู ลูกที่เกิดจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อาจมีลักษณะพันธุกรรมบางอย่างแตกต่างไปจากพ่อแม่ ความยาวของขนกระต่ายลูก กระต่ายขนสั้น กระต่ายขนยาว เป็นลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถูกต้องค่ะ ขนสั้น ขนยาว ถ่ายทอดทางพันธุกรรม 2 การมีลักยิ้มแล้วก็ห่อลิ้นได้ การมีลักยิ้มไม่ใช่ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรม อันนี้ผิดค่ะ ลักยิ้มกับห่อลิ้นจำได้ไหม มันคือการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่